ตอนนี้ทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับเอาละครับยังอยู่กับประเด็นบรรษัทน้ำมันยังอยู่กับประเด็น มาตรา 10/1 ในร่างพรบปิโตรเลียมนะครับ ไปขอความรู้จาก
นักกฎหมาย
ครูบาอาจารย์ทางด้านกฎหมายสักท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราจะไปกันที่ศาสตราจารย์พิเศษดร.ปรีชา สุวรรณทัตอดีตคณบดีนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปรีชาค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญครับพร้อม
ค่ะ
อาจารย์ครับประเด็นแรกเลยนะไอ้เรื่องร่างพรบปิโตรเลียมที่มีการยัดไส้มาตรา
ครับ ครับ
10/1 ในชั้นของกรรมาธิการนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็สงสัยกันอยู่ว่ากระบวนการทางนิติบัญญัติกระบวนการทางสภา
ครับ
กรรมาธิการสามารถทำอย่างนั้นได้หรือไม่ครับหลายคนก็บอกว่าไม่น่าจะได้เพราะว่ามันไปแตะในประเด็นหลักการซึ่งผ่าน วาระแรกมาแล้วนะครับมันทำได้ไม่ได้อย่างไรครับในทางนิติบัญญัติครับ
วาระหนึ่ง ค่ะ
ครับในร่างเดิมนะครับเท่าที่อยู่ในมือของผมเนี่ยนะครับนะ
ครับ
ในหลักการและเหตุผลเนี่ยครับนะไม่ได้มีการบรรจุเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทน้ำมันชาติหรือบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเอาไว้นะครับนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ได้มีการเพิ่มเติมไปภายหลังนะ
ครับ
อืม
ในหลักการของกระบวนการนิติบัญญัติเนี่ยครับนะ
ครับ
เรื่องใดก็แล้วแต่ที่จะอยู่ในตัวร่างพรบนะ
ครับ
จะต้องปรากฏอยู่ในตัวหลักการและเหตุผล
อืมค่ะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเนี่ยเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องที่มีความสำคัญด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเมื่อไม่อยู่ในหลักการและเหตุผลเนี่ยนะครับนะ
ครับ
จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลักการภายหลังนะ
ครับ
การแก้ไขเพิ่มเติมหลักการเนี่ยก็โดยเติมบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเข้ามาเนี่ยครับนะ
ครับ
แม้ครม.จะเห็นชอบด้วยตามที่เป็นข่าว
ครับ
แต่จะต้องมาอยู่ในตัวร่างพรบครับและจะต้อง
อืมค่ะ
มาผ่านสภาวาระ2วาระ3ผมไม่แน่ใจว่าในร่างใหม่ของสภานิติบัญญัติจะเข้าวันที่30เนี่ยนะครับนะ
ครับ ครับ
ได้มีการเติมบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเข้ามาด้วยหรือไม่
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีการเติมเข้ามาในความเห็นของผมเนี่ยนะครับนะ
อืม ครับ
ในเรื่องที่เพิ่มเติมในมาตราเนี่ยไม่สามารถกระทำได้เพราะขัดกับหลักการ
ครับ ครับ
อืม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับสภาชุดนี้ครับเราจะไปเอาหลักการและเหตุผลที่เคยปฏิบัติมาเนี่ยครับนะมันไม่แน่ครับ
ครับ
สนช.ก็อาจจะใช้เสียงข้างมากนะ
ครับ
ผ่านนะบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเข้าไปได้แม้จะไม่อยู่ในหลักการ
ครับ
นะครับ
ทำได้เหรอครับโด
เนี่ยครับผมเป็นห่วงมากเลย
ยแนวคิดทางนิติบัญญัติทำได้เหรอ
ในสนช. ชุดนี้ครับนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับและ
ครับ
อืม
เรื่องนี้ครับนะมีความสำคัญยิ่งกว่านั้นอีกนะครับนะ
ค่ะคือ
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับนะ
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในมาตรา
ฉบับอาจารย์มีชัยใช่ไหมฮะ
58
ค่ะ
ครับ
มาตรานี้สำคัญมากครับนะ
ค่ะยังไงคะ
ครับ
เป็นกฎหมาย
สาระอืม
เป็นกฎหมายจำเป็นเป็นกฎหมายเร่งด่วนนะครับนะผมขออ่านย่อๆนะฮะ
ค่ะ
สกัดหลักในมาตรา
ครับ
58 มาให้ฟังนะ
ค่ะ
ครับ
การดำเนินการใดของรัฐ หรือที่รัฐจะอนุญาต ให้ผู้ใดดำเนินการ ถ้าการนั้นมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับ
จะต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียก่อนนะฮะก่อนครับจะต้องมีการกระทำการก่อนครับนะเพื่อจะมาดำเนินการตามที่กฎหมายอนุญาตอีกทีหนึ่ง
อือหือ ครับ ครับ
และกฎหมายอนุญาตในมาตราเนี้ยครับเป็นกฎหมายจำเป็นเร่งด่วน
อืม
นะ
ครับ
จะต้องดำเนินการให้เสร็จภายใน210วันนับแต่วันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีผลใช้บังคับครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับมันจะมีผลตามมาอย่างนี้ครับ
ครับ
อ๋อมี
ครับ
อันนี้สำคัญมากครับ
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
สมมติว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านโดยเสียงข้างมาก
อืม
ครับ
ในวาระ2วาระ3เติมบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเข้าไปและ
ค่ะ
ครับ
อีกไม่กี่วันในเร็วนี้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้มีผลใช้บังคับ
อืม
ครับ
ร่างฉบับนี้ก่อนนำเสนอเพื่อลงพระปรมาภิไธยเนี่ยครับนะ
อือหือ
ก็จะไปมีผล ขัดแย้งต่อมาตรา 58 ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
ครับ
นี่หมายความว่านะผ่านสภาไปแล้วครับ
ครับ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 
จะมีผลตามมาที่สำคัญมากเลยครับ
โอเค โอเคหมายความว่า ถ้าจะไม่ให้ขัดต่อมาตรา 58 ร่างรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติฉบับอาจารย์มีชัยนั้น ทางสภาทางรัฐบาลก็ต้องเร่ง
ทำ
ทูลเกล้าโปรดเกล้าให้บังคับใช้เป็นกฎหมายก่อนที่ร่างรัฐธรรมนูญจะมีผลบังคับใช้ถูกไหมฮะ
ก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ก็ไม่ถูกต้องอีก
เออ
เท่ากับไปเร่งรัดหลีกเลี่ยงนะฮะนะเพื่อจะไม่อยู่ในข่ายให้
เออหลีกอืม
ที่จะต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกัน
เออ
นะครับนะฮะ
อืมอืมอืม
เนี่ยครับนะฮะ
อืม
มันจะมีผลตามมามากมายเลยจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังสมมติว่าเร่งรัดนะ
แต่ ถ้าเขาฝืนจะทำกันจริง
ค่ะเร่งรัดทำให้ได้
ให้มีผลใช้บังคับนะ
อืม
หลังจากนั้นนะครับก็จะมามีปัญหาว่าขัดแย้งต่อมาตรา 58 ไหมเพราะว่ายังไม่มีการดำเนินการสำรวจนะความคิดเห็นใน
กับ
ๆครับ
ด้านผลกระทบต่อสิ่งธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งธรรมชาติโดยตรงเลยนะครับ
ครับครับ
อืม
ในมาตรา 58 ที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
มีผลต่อทรัพยากรธรรมชาติโดยตรงเลยอันนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับ
อืม
ครับ
อันนี้เข้าตรงที่สุดเลย
โอเคเข้าใจ
เข้าตรงที่สุดเลยครับ
ค่ะ
โอเคชัดเจนเลย
นะฮะ
อืม
ชัดเจนเลยนะฮะ
ชัดเจนมากครับนะ
อือหืออือหือ
ไม่ว่ารัฐธรรมนูญจะประกาศช้าประกาศเร็วถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านมันก็จะมีผลกระทบตามมาขึ้น
ครับ
อืม
โอเค
กับว่า จะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ
โอเค
อืม
โอเค
เรื่องอันนี้เรื่องนี้สำคัญครับ
ครับครับครับดังนั้นในประเด็นตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติมันต้องแยกออกมาและถ้าจะตั้งก็รอผ่านกระบวนการตามมาตรา 58 ของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดีกว่า
ใช่ครับต้องมีการสำรวจนะครับผลกระทบก่อนครับ
ถูกต้องไหมฮะ
นะ
อืม
อย่าไปเร่งรัด เร่งรีบเพราะว่ามันจะเข้าข่ายหลีกเลี่ยง
ใช่ครับ
ถ้าใช้อำนาจฝืนทำกันไปมันอาจจะทำได้แต่มันน่าเกลียด
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนะที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาภายหลังเนี่ยนะโดยหลักการที่ปฏิบัติกันมาทุกสภาในอดีตนะครับนะ
แล้วไปมีปัญหาภายหลัง ค่ะ
ครับ
ในเรื่องที่มีความสำคัญอย่างนี้ครับบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเนี่ยจะต้องอยู่ในหลักการ เมื่อมาอยู่ในหลักการเนี่ยจะมาอยู่ในตัวร่างพรบภายหลังไม่ได้ครับ
ครับ อืมโอเค
ต้องใส่ในหลักการเลย
โอเคเข้าใจ
ผมคิดว่าก็ได้มีการหลีกเลี่ยงกันไปแล้วนะฮะ
โอ้ครับครับครับ
เอาเรื่องที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่เนี่ยเอามาเข้าครม.
ครับ ครับ ครับโอเค
ภายหลัง
ค่ะ
ตามข่าวนะครับนะ
ครับ ครับครับใช่
ค่ะ
และ
ครับ
ตามข่าวค่ะ
ครม. ชุดนี้ก็อนุมัติเห็นชอบด้วยครับ
ถึง
นะ
ซึ่ง
ผ่านมาได้ไง
เมื่ออนุมัติเห็นชอบด้วยนะครับนะ
ครับ
ขอตั้งคำถามว่าได้นำมาแก้ไขในหลักการหรือไม่เพราะหลักการนั้น
ครับ ครับ
ผ่านสภาวาระหนึ่งวาระหนึ่งไปแล้ว
ครับครับ ครับ
อืม
ครับ
โดยหลักการเนี่ยนะฮะเมื่อผ่านวาระหนึ่งไปแล้วเนี่ยหลักการและเหตุผลไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้
ครับ
เว้นแต่จะใช้มติเสียงข้างมากครับ
แต่มันก็ไม่ควรทำถ้าอยากตั้งบรรษัทน้ำมันแห่ง
อ๋อต้องใช้มติ
เรื่อง
ชาติก็แยกเสนอ
แยก
แล
เป็นร่างก้ฎหมายอีกฉบับหนึ่งดีกว่า
วใน
แล้วมาผ่านขั้นตอนที่ถูกต้อง
บรรษัทแห่งชาติเนี่ยนะเท่าที่ผมได้ติดตามนะ
ครับ
ยังไม่มีรูปแบบขององค์กรนะฮะในรายละเอียดเลยครับบอกว่าให้จัดตั้งมาเมื่อมีความจำเป็น
ลอย
เขียนไว้ลอยๆครับนะ
เขียนไว้กว้างมากเลยไม่มีรายละเอียด
กว้างมาก
อันตรายไหมฮะ
โดยหลักการเรื่องใหม่ที่มีความสำคัญอย่างนี้ครับต้องมีรายละเอียดพอสมควรครับนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะรูปแบบขององค์กรนี้ว่ามีรูปแบบประการใดบ้าง
ครับ ครับ ครับครับครับ
อืม
อั
เขีย
นนี้ก็ไม่ชอบมาพากลอยู่แล้วครับ
นลอยๆไว้อย่างนี้มันอันตรายไหมครับอาจารย์
ครับ
เขียนลอยๆไว้อย่างนี้มันอันตรายไหม
เขียน
อันตรายอย่างมากเลยครับนะ
โอเค
โอ้อย่างมากนะ
ฮะนะ
โอเค
ความจริงมันเขียนไม่ได้เลยลอยแบบนี้ครับเพราะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับ
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
นอกเหนือจากไม่อยู่ในหลักการแล้ว
เอาละครับ โอเคครับ
นะแต่สนช.ชุดนี้ครับนะฮะ
ครับครับครับ
ก็กระทำผิดยิ่งกว่านี้มาแล้วที่ผมเคยให้ความเห็นไป
โอเคโอเค
นะ ก็คือไปแปรยติตัดรายจ่ายตามข้อผูกพันที่รัฐธรรมนูญห้าม
ครับ
อันนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญเลย
ครับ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 โอเค
สนช.
อ่ะ
ชุดนี้ยังทำเลยครับยังผ่านเ
โอเค โอเคโอเคเ
อ้าวค่ะ
ป็นกฎหมายมาแล้วครับนะ
อา โอเคก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าวันที่30เขาจะกล้าไม่กล้าฝ่า
โอเค
ใช่
กระแส
วัดใจสนช.
นะ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
พรุ่งนี้
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ปรีชา สุวรรณทัตนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ